เกิดมาทั้งที มันก็ดีอยู่แต่เมื่อเป็น อีก300 ปีก็ไม่มีใครจะเห็นใคร
ค่ะ ตรงนี้นะคะเป็น อนุสาวรีย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรค่ะ
จะนึกใครเขาจะฝันเขาก็ลืมกันเหมือนตัวเล่น
ตรงนี้นะคะเราอยู่
นานไปเขาก็ลืมใครหรือจะยืนชีวิตให้เป็น
ปากน้ำสิชลนะคะเขาพลายยาวจังหวัด น
ใคร จะเห็นก็เห็นแต่น้ำใจ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่บาสนะคะ
จำได้
เมื่อสักครู่นะคะที่บาสพาเพื่อนๆพี่ๆไปดูนะคะเป็น
แต่ชื่อว่าตัวเราคือทหารเรือไทย ตายแต่ตัว
หาดทุ่งใสนะคะ
ชื่อยังคงทั่วทั้งกรุงก็ไม่ลืมได้ทั้งเซาทั้งเวสทั้งนอทั้งอี
สิชลนะคะ จังหวัดสุราษฎร์
จะคิดถึงตัวเราใหญ่จะต้องตายทุกคนไป ส่วนตัวเราตายไว้ยืนไว้ยืนแต่ชื่อ ให้โลกทั้งหลายเขารู้ว่าตัวเราคือทหารเรือไทย
ทะเลแปรมากเลยค่ะเหมือนคนโกรธเลย
เกิดมา
คลื่นน่ากลัวค่ะ
มันก็ดีอยู่แต่เมื่อใคร
ช่วงนี้ฝนตกหนักด้วยค่ะ
วันนี้รบอีกหรือพรุ่งนี้จะเป็นอย่าง
เกลียวใหญ่แล้วก็ มาแบบ